สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Variety ตำนานเทพกู้จักรวาล เนื้อหานำมาจากนิยาย เรามารับชมได้เลย ตอนที่ ห้าสิบสี่ บ้าน สามร้อยหกสิบ หลัง ในหมู่บ้านเท่าหมาชักหมัดกลับแล้ว เอ่ยถามชินมู่ เจ้าเข้าใจสิ่งที่เจ้าเห็นไหม ข้าเข้าใจ ชินมู่ขบคิดใคร่ครวญ พลังมังกรประเภทที่แตกต่างกัน ก็สำแดงพลังหมัดประเภทอันแตกต่าง โดยการจัดเรียงพลังมังกรในลำดับที่ไม่เหมือนกัน ย่อมทำให้พลังของมันไม่เหมือนกันเช่นกัน ด้วยมีตัวเลือกพลังมังกรเขียวกว่าร้อยสายพันธุ์ และด้วยการสลับลำดับการจัดเรียง พลังพายุสายฟ้าเก้ามังกรก็แทบจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่สิ้นสุด เมื่อศัตรูตั้งรับหมัดแรกของท่าน เขาย่อมใช้วิธีเดิมป้องกันหมัดที่สองได้ แม้ว่าข้าจะปล่อยหมัดไปร้อยหมัดพันหมัด ก็สามารถทำให้หมัดทุกหมัดไม่ซ้ำกันได้ เท่าหมาเผยรอยยิ้มที่หาดูได้ยากของเขา ก่อนหน้านี้กายาเจ้าแดนดินของเจ้าไม่มีคุณสมบัติธาตุจึงไม่อาจฝึกปรือพระสูตรมหายานยูไล ยิ่งไปกว่านั้นข้ายังได้สาบานไว้กับวัดใหญ่ฟ้าคำราม ว่าจะไม่ถ่ายทอดพระสูตรมหายานยูไลออกไปภายนอก และบัดนี้เมื่อกายาเจ้าแดนดินของเจ้า มีคุณสมบัติธาตุมังกรเขียว ข้าก็ไม่ถ่ายทอด ให้เจ้าอยู่ดี แต่ทว่าหากว่าเจ้าสามารถเข้าใจกระจ่างของความในอันจริงแท้ของหมัดนี้ก็ไม่แตกต่างกัน แม้ว่าเจ้าจะเรียนพระสูตรมหายานยูไลหรือไม่ เจ้าได้เรียนรู้ความสูงสง่า รูปลักษณ์ เดชานุภาพ รัศมีและจิตวิญญาณของมังกรแล้ว ต่อให้เจ้าไม่เคยได้เห็นร้อยรูปมังกร เจ้าก็ยังสามารถหยั่งคะเน ถึงความมหัศจรรย์ของร้อยรูปมังกรได้ด้วยวิชากายเจ้าแดนดินสามอมตะของเจ้า พละกำลังของหมัดฟ้าคำรามแปดจู่โจม ย่อมไม่ด้อยไปกว่าการใช้วิชาพระสูตรมหายานยูไล ฉินมู่ฮึกเหิมขึ้นมาทันใด ปกติแล้วเท่าหมาดูเป็นคนเย็นชาไม่ค่อยกล่าวชมใคร ดังนั้นเขาจึงลิงโลดดีใจเมื่อได้รับคำชมของเท่าหมา ไม่เพียงเท่านั้น คำพูดของเท่าหมายังให้แรงบันดาลใจ และความคิดใหม่ๆแก่เขา หากว่าพลังมังกรคือหัวใจสำคัญของพายุสายฟ้าเก้ามังกร และหัวใจสำคัญของกระบวนท่าหมัดสายฟ้าวสันต์ในทะเลบูรพาหลัก เขาจะสามารถเข้าถึงหัวใจสำคัญของกระบวนท่านี้ ผ่านการเฝ้าสังเกตการขึ้นและลงของแม่น้ำที่ไหลลงทะเล และการเงี่ยหูฟังเสียงสายฟ้าแรกฤดูฝนหรือเปล่า และนิ้วสายฟ้าบรรเลงปี่แป้นี่ก็อาจจะเกี่ยวกับดนตรีใช่ไหม ยังมีกัวฟู่ล่าตะวันและแสงตะวันเผาวิญญาณหยาง กระบวนท่าพวกนี้ต้องมีวิธีเฉพาะเจาะจงในการบรรลุธรรมความเข้าใจ ยิ่งคิดก็ยิ่งตื่นเต้น และแทบจะอดรนทนไม่ได้ที่จะออกจากหมู่บ้าน ไปท่องเที่ยวทั่วโลกเพื่อไปมองดูทิวทัศน์มหัศจรรย์ในโลกนี้ และเฝ้าสังเกตกฎอันลี้ลับของธรรมชาติ พรุ่งนี้เจ้าอย่าลืมรีบตื่นแต่เช้า แล้วแวะไปหมู่บ้านข้างๆ เพื่อเยี่ยมเยียนคารวะละ ท่านยายซียิ้มแฉ่งมา ฉินมู่ฉงนท่านยายผู้คนในหมู่บ้านข้างๆ ที่มาจากลัทธิมารฟ้า ทำไมพวกเขาถึงเรียกท่านว่าฮูหยิน ทำไมพวกเขาถึงอยากให้ท่านเป็นเจ้าลัทธิ พวกเขาจะฆ่าพวกเราไหมถ้าพวกเราไม่ทำตาม ท่านใหญ่ซีบีบนวดขมับของตนแล้วยิ้ม คำถามพวกนี้เดี๋ยวเจ้าก็รู้เอง เช้าตรู่วันถัดมาหลังจากฉินมู่ทานอาหารเช้า และอาบน้ำแต่งตัว แล้วเขาก็เข้าไปเก็บไข่ในเล้า และต้องปะทะจิกตีกับแม่ไก่มังกร ซึ่งต่อสู้สูสีกันกับฉินมู่ มันกระพือปีกมันไปมา ใช้ขนคมกริบกราวกระบี่เฉือนฟัน ไอ้โจรน้อยตัวขโมยไข่ พร้อมกับพ่นไฟใส่ แต่ด้วยมังกรเขียวที่รัดพันรอบๆร่าง ฉินมู่ใช้นิ้วสายฟ้าบรรเลงปี่แป้เพื่อป้องกันกระบี่ขนไก่เหล่านั้น มู่เอ๋อเลิกตีกับไก่แล้วไปเยี่ยมคารวะหมู่บ้านข้างๆเร็วเข้า ท่านยายซีกล่าวพลางเดินกระย่องกระแย่งเข้ามาไล่แม่ไก่มังกรไป ฉินมู่รีบเดินตามนางแม่ไก่มังกรที่โดนไล่หนีเมื่อครู่ กลับมาใหม่แล้ววิ่งรีเข้ามาหมาย จะจิกตีฉินมู่อีกครั้ง แต่ถูกสายตาพิฆาตของท่านยายซีจ้องจนมันงอกลับไป ท่านยายซีพาเขาไปที่หมู่บ้านข้างๆ และผู้อาวุโสคุมกฎก็ออกมาต้อนรับพวกเขา ขณะที่เขากวาดตาสำรวจฉินมู่ไปไปมาๆ เขาก็บอกท่านยายซี ฮูหยินลัทธิทุกอย่างตระเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว คุณชายเพียงแค่ต้องเดินผ่าน ห้องทั้งหมด สามร้อยหกสิบ ห้องเท่านั้น ต้องผ่านด่าน สามร้อยหกสิบ ห้องในรวดเดียวงั้นหรือ นี่ไม่ยากเกินไปหน่อยหรืออย่างไร ผู้อาวุโสคุมกฎแย้มยิ้ม หากว่าเขาผ่านทั้ง สามร้อยหกสิบ ห้องไม่ได้ ข้าก็คงมีแต่ต้องเชิญให้ฮูหยินลัทธิกลับไปกับเรา ยายเฒ่าขบเคี้ยวเคี้ยวฟันแล้วถาม เช่นนั้นเขาพักได้ไหม พักได้ตามสบายมีอาหารและเครื่องดื่มตระเตรียมไว้ในห้อง มีทั้งเตียง สมุนไพร ยาเซียน และทุกอย่างที่เขาต้องการ ยายเฒ่าสีกัดฟันอีกหนแล้วหันไปทางฉินมู่ มู่เอ๋อเจ้าเดินผ่านห้อง สามร้อยหกสิบ ห้อง เพื่อเยี่ยมคารวะพวกเขา จำไว้ว่าไม่ต้องเรียกเขาว่าผู้อาวุโส เรียกว่าศิษย์พี่และศิษย์พี่หญิงก็พอ ฉินมู่ผงกศีรษะและเดินไปยังบ้านหลังแรกแล้วยิ้ม สามร้อยหกสิบ ห้องไม่รู้ว่าจะต้องเยี่ยมคารวะนานแค่ไหนถึงจะครบทุกห้อง ท่านยายข้าเข้าไปละนะ ยายเฒ่าซีมองไปที่หลังของเขาแล้วถาม มู่เอ๋อเจ้ารู้หรือไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรหลังจากเข้าไปข้างใน ฉินมู่พึมพำเบาๆ ข้ารู้ข้าไม่มีทางยอมให้พวกเขาเอาตัวท่านยายไปเด็ดขาด ยายเฒ่าซีรู้สึกอุ่นขึ้นมาในหัวใจเมื่อนางหันกายเดินกลับไป เมื่อนางเก็บเด็กคนนี้มาจากริมแม่น้ำในครั้งกระโน้น นางไม่คาดคิดเลยว่าจะมาถึงวันที่ทารกในวันนั้นจะเติบใหญ่ จนช่วยแบกรับภาระของนางได้ ฉินมู่เดินไปยังชั้นที่หนึ่งของบ้านหลังแรก และเห็นห้องในบ้านนั้นค่อนข้างกว้าง ข้างในมีชายหน้าเหลืองซีด หน้าของเขาเหลืองอ๋อย ราวกับว่าเพิ่งกินถุงน้ำดีเข้าไป ที่คางเขาไว้คราวแพะที่หวีไว้อย่างดี และในแขนของเขามีลูกคิด ทำให้เขาดูเหมือนเสมียนที่ทำหน้าที่จดบัญชี ศิษย์พี่ ฉินมู่ยืนตรงกล่าวคารวะ จากนั้นถอดอาวุธบนหลังทั้งหมดของเขาวางไว้ที่หน้าประตู ศิษย์พี่เชิญ เสมียนผู้นั้นมองที่เด็กอายุสิบเอ็ด สิบสองด้วยความประหลาดใจแล้วถามอย่างทึ่งๆเจ้ารู้ด้วยหรือว่าเจ้ามาทำไมที่นี่ หรือว่าฮูหยินและที่บอกเจ้า ฉินมู่ยืดเหยียดร่างให้ปราณชีวิตของเขาแผ่พุ่งออกมาเขายิ้มตอบไม่ต้องให้ท่านยายบอกข้าก็รู้กระจ่างใจ เมื่อพละกำลังพวยพุ่งจากฝ่าเท้าของเขาด้วยการสาวเท้ารวดเดียวเขาก็พุ่งไปประชิดกับเสมียนผู้นั้น และด้วยเสียงฟ้าคำรามจากฝ่ามือปราณชีวิตของหนุ่มน้อยก็โหมกระพือประดุจเพลิงไฟ ให้ข้าตะลุยซัดตั้งแต่ห้องแรกถึงห้องที่สามร้อยหกสิบก็แค่นั้นไม่ใช่หรือ เสมียนคนนั้นรีบยกมือเขาขึ้นต่อต้าน และพบว่ามีพลังมหาศาลกระแทกใส่เขา ทำให้เขาลอยลิ้วกระแทกทะลุผนังไม้ข้างหลัง และกระเด็นไปกลิ้งอยู่กับลานบ้าน ถลายไปกว่าสิบวาถึงตั้งหลักได้ เขาทั้งตกตะลึงทั้งโมโหเมื่อเขามองไปยังรูที่เขาเพิ่งทะลุออกมา และเห็นฉินมู่เดินออกไปเก็บอาวุธของตนเองก่อนตระเตรียมไปเยี่ยมคารวะห้องต่อไป ทำไมข้าต้องหงุดหงิดกับเด็กน้อยด้วยล่ะเสมียนผู้นั้นเปลี่ยนจากเคืองใจเป็นหัวเราะ เขาตะโกนไปให้คนอื่นในหมู่ตึกได้ยินพวกเจ้าที่เหลือระวังให้ดีๆเด็กน้อยคนนี้เจ้าเล่ห์แสนกลนักปราณชีวิตของเขาที่ขั้นทานกับวิญญาณหนาแน่นกว่าข้าที่ขั้นเดียวกันมากกว่าสองเท่า ระวังจะแพ้แบบไม่ทันตั้งตัว มากกว่าเจ้าถึงสองเท่าเสียงไพเราะของหญิงผู้หนึ่งร้องขึ้นมาด้วยความตระหนกพลังวัดระดับนี้สมแล้วที่เป็นคุณชายลัทธิเราแต่ถึงยังไงข้าก็สงสัยว่าเขาจะเก่งกาจแค่ไหนในเรื่องเวทมนต์ ฉินมู่เดินต่อไปยังบ้านหลังต่อไปและผลักประตูเปิดในห้องมีบัณฑิตที่กำลังโคลงหัวไปมา จากการจ่อมจมกับหนังสือในมือตนเอง ศิษย์พี่ฉินมู่กล่าวทักทาย บัณฑิตมีสีหน้าระแวดระวังทันทีแล้วเผยยิ้มเจ้าก็จะลอบโจมตีข้าระหว่างที่ข้าสนทนาทักทายกับเจ้างั้นหรือไม่มีทาง ชี้เกิดตัว ตุ้ม เสียงสายฟ้าฟาดดังสนั่นและแผ่นดินก็สะเทือนจนรู้สึกได้เศษไม้ปลิวว่อนในอากาศ เมื่อบัณฑิตผู้นั้นกระเด็นไปข้างหลัง กระแทกทำลายผนังไม้แล้วชนติดกับต้นไม้บัณฑิตยืนกับพื้นได้ก็รีบร้องเตือนด้วยเสียงอันดัง ระวังด้วยเจ้าเด็กนี่มีคาถามาร้ายกาจเชี่ยวชาญพลิกแพลงยากคาดเดายิ่งกว่าคาถาลัทธิศักดิ์เรา ตุ้ม พูดไม่ทันขาดคำครูสอนตามบ้านสูงอายุก็ปลิวออกมาจากเรือนไม้แล้วกลิ้งไปชนเสาหินร้องโวยวายด้วยความโมโห เหลวไหลข้าถูกเจ้าหลอกให้มัวแต่ระวังคาถามารของเขาปล่อยให้เขามีโอกาสใช้วิชาวัดใหญ่ฟ้าคำรามที่แทบจะทำลายวิญญาณข้า อย่าโดนหลอกนะเขาใช้วิชาฟ้าคำรามแปดจู่โจมของวัดใหญ่ฟ้าคำราม เหลวไหลเสียงเกรี้ยวกราดของหญิงผู้หนึ่งดังออกมาจากบ้านหลังที่สี่ เท่าเสียเจ้าหลวงข้าวิชาที่เขาใช้คือมารฟ้าเสกสรรตรึงสามวิญญาณและเจ็ดจิต เจ้ากล้าหนีไปอีกหรือหลังจากที่แตะอ่างไปทั่วเนื้อทั่วตัวข้า ทำข้าเสื่อมเสียชื่อเสียงเด็กไร้กาจ ใบหน้าฉินมู่แดงขึ้นมาเล็กน้อยเมื่อเขาเดินออกมาจากห้องที่สี่ดัชนีที่ใช้จี้ในวิชามารฟ้าเสกสรรนั้น ต้องจี้ไปที่จุดง่ามขาหน้าอกและท้องน้อย สามตำแหน่งนี้เป็นจุดสงวนเร้นลับของสตรี ดังนั้นไม่ง่ายเลยที่ฉินมู่จะต้องลงมือเพราะจุดเหล่านี้ค่อนข้างดูทะลึ่งโดยเฉพาะจุดง่ามขา ข้ายังเด็กเกินกว่าที่จะเข้าใจเรื่องพวกนี้เด็กเลี้ยงวัวแห่งหมู่บ้านพิการชรากระพริบตาอย่างใสซื่อและพึมพำกับตนเอง ในห้องที่ห้าชายผอมแห้งยังกับหนังหุ้มกระดูกมองไปที่ฉินมู่เขาก้าวเข้ามาแล้วแค่นเสียงเฮ้อไม่ว่าเจ้าจะใช้วิชามารอะไรก็อย่าหมายจะผ่านข้าไปได้วิชาคังคกทองข่มนาม เมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้ฉินมู่เขาก็สูดลมหายใจลึกยาวซึ่งในขณะเดียวกันก็สร้างเสียงครอกครอกในคอเสียงครอกครอกนี้ดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนกับเสียงคังคกร้องระงม ฉินมู่มองดูจนตกใจร่างผอมแห้งของหัวหน้าโถงลัทธิมารฟ้าผู้นี้ ขยายพองใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หนังแห้งติดกระดูกของเขาพลันพองขึ้นกลายเป็นกล้ามเนื้อแข็งแกร่งมากขึ้นทุกครั้งที่เขาสูดลมเข้าไป วิชาคางคกทองข่มนามนี้เป็นวิชาในแนวการแปลงร่างมารโดยการเลียนแบบคางคกทองข่มนาม อันคางคกทองข่มนามนี้เป็นสัตว์พิสดารสายพันธุ์พิเศษ ปกติแล้วมันจะตัวใหญ่เท่ากับอ่างล้างหน้าแต่เมื่อมันสูบลมเข้าไปในร่างตัวมันก็จะพองใหญ่ขึ้นร้อยเท่ากัดกินเสือเถื่อนสิงโตดุได้ในคำเดียว เมื่อใดที่เขาใช้วิชาคางคกทองข่มนามของลัทธิมารฟ้าพละกำลังของเขาก็จะมากมายไร้ประมาณ และปราณชีวิตของเขาก็จะกลายเป็นหนาแน่นเป็นพิเศษ ถึงแม้จะไม่เพิ่มพูนเป็นร้อยเท่าแบบคางคกทองข่มนามตัวจริงแต่ก็นับว่าเพิ่มขึ้นไม่ใช่น้อย หัวหน้าโถงลัทธิมารฟ้าสูดลมหายใจลึกฉินมู่เองก็สูดลมหายใจอัดอากาศเข้าปอดเช่นกันแต่ที่แตกต่างจากวิชาคางคกทองข่มนามก็คือ หน้าอกของเขาไม่ได้พองขึ้นมา แม้ว่าปริมาณอากาศที่เขาสูบเข้าไปจะมหาศาลน่าขนลุก อากาศเกือบทั้งหมดรอบๆตัวเขาถูกดูดดึงเข้าไปจนเกือบหมด ทำให้รอบๆข้างเขากลายเป็นสุญญากาศไปพริบตาหนึ่ง จนกระทั่งมีลมหลั่งไหลเข้ามาในบ้านไม้นี้อย่างรุนแรงจนหน้าต่างสะเทือนปราณชีวิตของหัวหน้าถงเดือดพล่านขึ้นทันตาหลังจากที่เขาสูดลมหายใจจนสุด ทั้งร่างเขาปูดโปนด้วยมัดกล้ามซึ่งแข็งปั้งราวกับหินผาดันเสื้อเขาปริออกมาดูราวกับว่าจะฉีกเสื้อขาดออกจากกันในเดียวนั้น ร่างกายของเขาสูงใหญ่มหึมาขึ้นจนแทบจะสูงสามวาดูคล้ายกับยักษ์มินิตัวหนึ่งส่วนฉินมู่นั้นยังมีรูปลักษณ์แบบเดิมไม่เปลี่ยนแปลง วิชาคางคกทองข่มนามมีพละกำลังไร้เทียมทานสามารถบดขยี้เจ้าได้ในหมัดเดียว หัวหน้าถงเงื้อฝ่ามือมันขยายใหญ่เท่าใบลานและแดงก่ำราวกับโลหิตด้วยแสงแดงดูฉายฉานในห้องนั้นอากาศรอบข้างก็ระเบิด เมื่อหมัดแหวกอากาศซัดใส่ฉินมู่อย่างไม่ยอมกันฉินมู่ซัดหมัดสวนกำปั้นยักษ์และกำปั้นเล็กปะทะกันดังสนั่น และในพริบตานั้นทั้งบ้านก็สั่นไหวสะท้านสะเทือน ผู้นำถงครางหนักๆแล้วผงะถอยไปหนึ่งก้าวกล้ามเนื้อเขาบิดขยุกขยัก ราวกับว่ามีมังกรมุดเข้าไปข้างใน และมุ่งหน้าไปยังก้อนหัวใจของเขาด้วยความเร็ว สีหน้าเขาแปรเปลี่ยนเขารีบยกมืออีกข้างลงมาสับที่แขนของเขาเพื่อผ่ามังกรออกเป็นสองท่อน เขาผงะถอยหลังไปอีกก้าวและแขนของเขาก็ปูดพองขยุกขยักอีกครั้งแต่คราวนี้ดูเหมือนมีมังกรสองตัวมุดเข้าไปใต้ผิวหนัง เขารีบสับพวกมันให้ขาดอีกหน เมื่อเขาถอยก้าวที่สี่กำแพงข้างหลังที่เขาถอยไปชนก็หักพัง และด้วยก้าวที่ห้าเท้าเขาก็ถอยไปเหยียบพื้นนอกบ้าน เขาถอยกรูดอีกสี่ก้าวก่อนที่จะไปพิงอยู่กับต้นไม้ใหญ่ อันสั่นเทิ้มอย่างน่ากลัว ลำต้นไม้แตกระเบิดออก และยอดไม้ก็หักร่วงลงมา เศษซากต้นไม้ปลิวว่อนกระจายในอากาศ รูปเงามังกรเก้าตัวอันเรียกลมเรียกฝน ก็ทะลวงผ่านออกมาจากหลังของหัวหน้าโถง ตามมาด้วยสายฟ้าฟาดแสงแปลกประหลาดและเสียงคำรามเก้ามังกร เขาไม่สามารถยับยั้งพลังระลอกที่เก้าของพายุสายฟ้าเก้ามังกร ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า